สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปียวก็เลิกงานแล้วเนาะค่ะ เปียวกำลังจะปั่นจักรยานกลับบ้าน วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเปียวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เวลาแดดออกค่ะ วิวจะสวย ตอนนี้เก้าองศาเนาะค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็ดถั่วเกิดเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม พู้นน่ะเต็มเลยค่ะเห็ดถั่ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาวอีสาน Life in Sweden เนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะเปียวกะ ลงมาซักผ้าอยู่ห้องใต้ดินนะคะท่านผู้ชม พ่อบ้านบ่ทันได้ตื่นนะคะเปียวก็เล่นถือโอกาส เห็นแสงกำลังออกสวยงามนะคะ วันนี้ก็เลยมานั่งอยู่ในห้องใต้ดินนะคะก็จะหนาวแน่นะคะเจ็ดองศา ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยเปียวต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง สาวอีสาน Life in Sweden ค่ะนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้เปียวก็จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมียฝรั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องราวของ น้องท่านนี้นะคะ เปียวจะให้น้องชื่อว่าน้องตัวเล็กเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เปียวเล่าคลิปที่แล้วนะคะเป็นช่วงที่น้องได้เลิกกับแฟน อยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่สาวก็เลยได้เชิญให้น้องกลับมา สวีเดนอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะน้องก็เล่น ทำเรื่องราวนะคะเดินทางมานะคะแล้วก็ มา อยู่สวีเดนค่ะท่านผู้ชม ก็ ลองมาอยู่มาอยู่เพื่อที่จะ หางานแล้วก็ ลองเรียนรู้ผู้ชายไปด้วยกันนะคะคือนี่คือพี่สาวเพิ่นวางแผนไว้ให้น้องสาวนะคะ ในช่วงที่น้องมานั่นมาเที่ยวมามาเที่ยวแล้วก็มาปรับปรับปรับตัวเองนะคะมา ปรับใจนะคะคือถ้าญาติพี่น้องอยู่เมืองนอกนะคะเขาเขาจะชอบเอาลูกหลานญาติพี่น้องมาเที่ยวนะคะมาเที่ยวมาเบิ่งอากาศมาเก็บผลไม้รากไม้นะคะได้ค่าขนมข้าวต้มเนาะค่ะกลับบ้านมามาเที่ยวกับบ่ได้เสียอันอันนี้ฟรีไหมคะก็ได้ค่าขนมค่านั่นติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเนาะค่ะนี่คือคนอีสานเขาก็จะเป็นกันจังซี่เนาะค่ะเพื่อนๆของเปียวเนาะค่ะผู้ใดมีลูกมีหลานมีสายงานมีอีหยังเขาก็จะแนะนำกันไปจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาจะอยู่กันเป็นแบบเพื่อนแบบครอบครัวเป็นอบอุ่นกันนะแม่คะนั่นล่ะค่ะเปียวก็เล่าให้ฟังหน่อยนึงเนาะค่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมรู้บ่คะว่าน้องมาน่ะไหมคะน้องก็ตัดสินใจมาพอมาเสร็จแล้วน้องก็ อ่าพี่สาวก็เล่น ลองให้น้องนะคะ เข้าไปหาคู่ในแอปแอปหนึ่งนะคะ ก็ไปเฮ็ดให้น้องสาวหมดทุกอย่างน่ะแหมค่ะ ไปเขียนโปรไฟล์อิหยังชื่ออิหยังอายุส่ำใด อยากให้น้องแบบลองคู่คุยกับผู้ชาย แต่น้องก็บ่คุยเด้อค่ะ คือเด็กน้อยเขายังทันได้ทำใจได้เนาะค่ะเนาะเอ่อตอนนั้นน้องเฮ็ดวีซ่ามา มันจะเป็นวีซ่าที่แบบว่าเราสามารถอยู่ได้เป็นปีน่ะแหมค่ะท่านผู้ชมเอ่อแล้วแต่ถ้าน้องอยากกลับก่อนสามเดือนหรือหกเดือนก็สามารถกลับได้จั่งซี้น่ะค่ะ อืมแล้วก็บัดนี้เนาะค่ะน้องก็เลยได้เรียนรู้มีเพื่อนมีหยังซี้น่ะค่ะน้องก็มามาเที่ยวหาเปรี้ยวคือกันเด้อค่ะ ก็ได้สนิทกับเปรี้ยวแหน่สนิทกับครอบครัวเปรี้ยวแหน่หมู่เราก็พากันกินกันเที่ยวก็พาน้องไปถ่ายรูปวิวสวยๆคล้ายๆไปหม้องใดสวยก็พาน้องไปน่ะแหมค่ะก็ไปทำ music กันแอ๊กยืนแอ๊กอยู่ถ่ายรูปไปอิหยังซี้นะคะก็เฮ็ดให้เด็กน้อยเขาก็มีหมู่เนาะค่ะเนาะก็เริ่มสนุกน้องก็ได้เห็นสถานที่ต่างๆ เขาก็มีเพื่อนในวัยเดียวกัน ก็ได้กินอาหารอร่อยๆได้เห็นสังคมใหม่ๆนะคะ คือหมู่เราเตรียมแผนอยากให้น้องอยากอยู่นี่นะแม่ค่ะก็ช่วยเหลือกันน้องผัดมักอีหลีค่ะน้องก็อยากอยู่น้องก็เลยได้เรียนรู้ได้เฮ็ดงานด้วยแล้วก็ได้พบเจอเพื่อนนะคะ หลากหลายอ่าหม่องจั่งซี้นะคะก็ได้ไปหาไปเยี่ยมไปยามนะคะน้องก็มีความสุขน้องอยากอยู่ต่อนะคะ จนถึงเวลาใกล้ที่น้องจะกลับน้องคงแบบว่าทำใจได้แล้วนะคะ พี่สาวเฮ็ดเพจนั้นไปให้ดูแล้วเด้อค่ะบ่คิดบ่บ่คิดว่าสิคุยบ่อยากคุย จนมื้อหนึ่งมา นางคืออยากจะคุยนั่นแหละค่ะ อยากลองว่าเออไหนใดชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แล้ว เอ้าลองดีกว่าก็คิดนะคะ เพราะนางอันลองคุยพี่สาวคุยให้เด้อค่ะ เพราะว่านางบ่ทันได้เป็นภาษา พี่สาวก็คุยให้พี่เขยก็คุยให้ก็เบิ่งผู้ชายนะคะ แล้วก็พยายามเลือกเนาะค่ะ เลือกสรรให้ดูเหมาะสมกับอายุของน้องนะคะเนาะอ่าพอได้คนหนึ่งมานะคะ เขาก็พากันมากินกาแฟกับเบิ่งบุคลิกอุปนิสัย ว่าเป็นตาเขากับน้องเขาได้บ่จั่งซี้นะคะก็พูดคุยแลกเปลี่ยนอิหยังกัน เออผู้ชายเจอผู้ชายคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมโอ้ดีจังเลย เป็นคนที่เรียบร้อย เป็นคนที่บุคลิกดี อัธยาศัยดีอิหยังดีหมดแล้วก็การงานก็มีงานทำนะคะ ถ้าแค่มีงานทำสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ก็บ่คงจะบ่เป็นภาระอิหยังแล้วก็คงจะทำให้น้องตัวเองอยู่ได้บอกง่ายๆซะแล้วก็ให้เขากินกาแฟพูดคุยกันหรือว่าเขาเป็นคนกลางจั่งซี้นะคะ นี่คือการเริ่มต้นที่จะดูกันจั่งซี้นะคะนั่นแหละค่ะเพราะเขาเริ่มเริ่มต้นดูกันไปไสไปอิหยังก็พากันไปพี่พี่บ่ปล่อยเด้ค่ะก็ให้ก็ไปนำกันจั่งซี้ตลอดเวลาจ้ะ จนถึงวันหนึ่งนะคะน้องตัดสินใจแล้วว่า เอาละ สมควรแล้วถึงเวลาแกอัน ที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะหลังจากที่เขาคบกันดูใจกันพูดคุยไปในช่วงระยะหนึ่งนะคะ ก็เฮ็ดให้เขาเริ่มคิดว่าเขาจะอยากลองเริ่มต้นชีวิตหรือว่าลองคบหากันแบบเป็นแฟนจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเนาะค่ะน้องก็เลยเริ่มคบกับผู้ชายคนนี้ค่ะท่านผู้ชมพอเริ่มคบกัน ผู้ชายคนนี้ก็เฮ็ดกระดาษให้อยู่นะคะให้มาเป็นแฟนเชิญมาอยู่เป็นแฟนแล้วก็ ถ้าอยู่นี่นะคะถ้าได้เฮ็ดกระดาษเป็นแฟนหรือว่าสัมบูเฮาบ่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสนะคะเฮาสามารถอยู่ในประเทศสวีเดนได้นะคะแล้วก็ถ้าเฮาได้เบอร์สี่โตจังซี่นะคะ เฮาก็สามารถเฮ็ดงานเสียภาษีได้เลยจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นเนาะค่ะน้องกับแฟนก็เลย ได้เป็นแฟนกันได้ลองเรียนรู้ กันนะคะก็ย้ายไปอยู่นำผู้ชายแล้วก็มีงานทำในเวลาเดียวกัน นั่นแหละค่ะก็เป็นอีหยังที่ค่อนข้าง ดีอีกก้าวหนึ่งที่เฮ็ดให้พี่สาวของน้องตัวเล็กนี่ รู้สึกว่าโล่งเพราะสิวางใจได้แล้วเพราะน้องสาวของตัวเอง กำลังจะเจอสิ่งที่ดีนี่คือความฝันของคนเป็นพี่นะคะก็อยากมองเห็นอนาคตของน้องอยากให้น้องได้เป็นหลักเป็นแหล่งว่าง่ายๆค่ะ ความรู้สึกอะร้องจากแม่ผู้หนึ่งนะคะนี่คือหัวอกของคนเป็นพี่นะคะก็อยาก support น้องทุกที่ทุกทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้น้อง มีความสุขในคู่ชีวิตค่ะจนวันหนึ่งค่ะท่านผู้ชมได้อยู่นำกันไปแล้วนะคะ เข้าไปได้ประมาณครึ่งปีเนาะค่ะท่านผู้ชมสิ่งบ่คาดคิดในชีวิตของคนเฮาย่อมเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ท่านผู้ชมค่ะจึงได้มาลอง ชมแล้วก็ลองติดตามนะคะว่า น้องตัวเล็กจะพบเจออุปสรรคอีหยังอีกเนาะกับชีวิตรักในครั้งนี้ของน้อง ชีวิตของคนเฮาค่ะท่านผู้ชมถ้าได้เลือกเดินนะคะ บ่ว่าสิ่งที่เฮากำลังจะเจออีหยังอยู่ก็ตามนะคะถ้าเฮามีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เฮาจะผ่านอุปสรรคนั้นได้นะคะ แต่อุปสรรคนะคะเข้ามาในชีวิตของคนเฮานะคะ ทุกๆทุกๆครั้งที่เข้ามานะคะท่านผู้ชม จะสอนให้เฮาเรียนรู้นะคะว่าอันนี้เปียวพูดในในในมุมมองที่เปียวมองเห็นนะคะ ให้เฮารู้ที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะแต่คนทุกคนนะคะจะมีสติปัญญาต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมของบุคคลนั้นๆนะคะแล้วก็สภาพจิตใจของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าผู้ใดที่กำลังเจอพบเจอปัญหาอยู่เปียวขอเป็นพลังแรงใจให้ทุกท่านนะคะให้ทุกท่านสู้ๆแล้วก็ ต้องก้าวผ่านตรงนั้นไปให้ได้นะคะ ทุกคนมีปัญหา แต่ว่าเปรี้ยวขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน อย่างหนึ่งเลยอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าสุขภาพเฮาแข็งแรงเฮาก็จะสามารถมองเห็น เส้นทางที่จะก้าวต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ